จึงเรียกว่ากัลยาณมิตร มิตรที่ร่วมสุขร่วมทุกข์มิตรที่ร่วมเป็นร่วมตายมิตรที่ร่วมเป็นร่วมทางนี่ นี่ มันเป็นอย่างนี้ มันก็เกี่ยวโยงกันมาไม่ว่าแต่ใน ยุคนี้สมัยนี้หรือชาตินี้แหละ มันเกี่ยวโยงมาแต่โน้นไม่รู้ว่ากี่กับกี่กันละ ที่เกี่ยวโยงกันมาถ้าไม่เกี่ยวโยงกันก็คงจะ ไม่ยินดีหรือไม่พอใจที่จะมา ก็เพราะความเกี่ยวโยง เคยได้ บำเพ็ญคุณงามความดี ด้วยกันมาจึงรู้จัก พยายาม ยกข้อข้อขาเดินทางมา ถึงแม้ว่าจะเหน็ดจะเหนื่อยขนาดไหนก็อุตส่าห์ มานั่น ก็น่าเห็นอกเห็นใจเหมือนกัน ก่อนที่จะมาได้ จากบ้านจากช่องของเรามา อย่างนี้ก็เป็นของยากนะ ไม่ใช่เป็นของง่าย ก่อนที่จะปลดเปลื้อง กิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้านเรือนของเรานะไม่ใช่ของง่ายนะ เดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่อยู่อย่างนั้น ถ้าเราไม่พากันแล้วก็มาไม่ได้ นี่ถือว่าพวกเรา ใจเด็ดเดี่ยว ใจกล้ากัน จึงมุสาพยายามมา หลายวัดหลายวา นั่น แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ท้อถอย ไม่กลัวไม่กลัวเหน็ดไม่กลัวเหนื่อย อืม อืม นี่แหละน่า ภูมิใจน่าเลื่อมใสนะ อ่าแต่จากนี้ไปก็ ก็คงจะเคยนั่ง ทำสมาธิกันมา บ้างหรือเปล่า เคยทำกันไหม ไม่ทำแต่เฉพาะ ลำพังตนเอง เคยทำร่วมกันอย่างนี้หรือเปล่า อืม อ่า ถ้าหากว่า ยังไม่เหน็ดเหนื่อย มากก็ ทำไปสัก เอา สิบห้านาทีจะได้ไหมเนี่ยฮะ ฮะ ได้ เอานั่งขัดสมาธิขัดขา ขาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ก็ค่อยๆนั่งหลับตาลงอย่าหลับแรง หลับแรงมันไปสะกดจิตของเราจิตของเราไม่รวม ไม่สนิท เราหลับลงแล้วก็ตั้งสติ บริกรรมนึกพุทโธ พุทโธพุทโธสามครั้ง แล้วก็มาบริกรรมเอาคำเดียวนึกพุทโธพุทโธพุทโธ สังรวมจิตอยู่นั่นแหละ อย่าส่งจิตออกไปข้างหน้าข้างหลัง หรือข้างซ้ายข้างขวา ให้อยู่ที่ตรงที่อกที่ลิ้นปี่ของเรานั้น ให้ ตั้งสติกำหนดเพ่งอยู่เฉพาะ ใน ตรงนั้นเลย ให้สำรวม คำบริกรรมและจิตของเราให้รวมอยู่ที่ตรงนั้นเลย แล้วก็ทำใจหายใจให้โล่งๆอย่าหายใจ ให้อึดอัด หายใจเข้าหายใจออกก็ให้โล่ง อย่าให้มีอาการขัดเคือง การนั่งก็เหมือนกัน ให้นั่งตามสบาย ให้ ให้สำรวมจิต ในขณะที่เราทำ บางท่านบางคนนั้น อาการจิตที่รวมนั้น มีอาการต่างๆกัน บางคน ก็เย็นสบายลงไปเลย อย่างนี้ก็มี บางคน บางคนก็มีอาการ วับแวบเข้าไปก็สบายไปเลยอย่างนี้ก็มี บางคนก็มีอาการวูบวาบลงไป สบายไปเลยอย่างนี้ก็เรียกว่าจิตรวมเป็นสมาธิเหมือนกัน บางคนเมื่อเวลาจิตมันรวมลงไปถึงฐานแล้ว จิตก็เบากายก็เบา คล้ายๆกับว่าจะลอยไปใน อากาศอย่างนี้ก็มี ลอยขึ้นไปอย่าหวังลืมตาดู อย่าหวัง ร่างเผลอไป ให้สังวรจิตรู้อยู่เฉพาะ จิตเท่านั้นเนี่ย จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ หรือบางคนจิตรวมลงไป ผู้ที่มีอุปนิสัยนะ บางครั้งก็เกิด อสุภกรรมฐานขึ้นมา เราเกิดเห็น คนตายนอนขวางหน้าอยู่ก็มี อย่าเพิ่งไปทำให้ตกประมาทหรือกลัว ให้ถือว่าเป็นเรื่องของนิมิตไม่ใช่เป็นเรื่องจริง ให้พึ่งทำความเข้าใจอย่างนั้น บางคน ก็ เห็นร่างของกระดูก อยู่ขวางหน้าของเราก็มี นี่ก็เรียกว่าอสุภกรรมฐานเหมือนกัน แต่เรา ให้ พึ่งตั้งสติกำหนดดูอยู่เฉยๆไม่ตกไม่ต้องไปตกประมาท ไม่ต้องกลัว ให้ดูอยู่เฉยๆมันจะมีอาการหรือกิริยาอย่างไร ก็แล้วแต่เราก็ดูอยู่นั่นแหละ มันจะ เปลี่ยนแปลงอย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ต้อง ทำจิตของเราให้หวั่นไหว ให้สำรวมจิตอยู่ หนึ่ง เมื่อเวลามันเป็นอย่างนี้เนี่ย เราจะรู้สึกเองอาใจของเรารวมเป็นสมาธิ อันนี้เรียกว่าสมาธิ บางครั้งก็ รวมเป็นขณิกาสมาธิก็มีรวม รับได้ลงไปแล้วจิตก็ถอนออกมาธรรมดา บางคน ก็รวมลงไป พอเสียดนะ พอ ลงไปพอสมควรนะจิตก็ถอนออกมา อันนี้แสดงให้เห็นได้ว่าสติของเราตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นจิตของเราจึงถอน บางครั้งก็รวมลงไปอย่างสนิทเลยทีเดียว เรียกว่า อัปปนาสมาธิ เราอยากถอนก็ได้และไม่อยากถอนก็อยู่อย่างนั้น จนตลอดวันตลอดคืนก็ได้ เป็นอย่างนั้นมีถ้าจิต รวมลงไป เรียกว่าอัปปนาสมาธิ มันรวมอย่างสนิท นี้แหละ เมื่อเวลารวมลงไปอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่จะปรากฏ ภายนอก มันสงบเงียบ เย็นสบายอยู่อย่างนั้น นี่ แปลว่าไม่มีปัญญา ไปรวมไป เสวยความสุขอยู่ เฉยๆนึง แต่ย่อออกมาอยู่ในอุปจารสมาธิ เมื่อเวลาย่อออกมาอยู่นี้เนี่ยเราจึงพิจารณากาย พิจารณากายและจิต ให้รู้จักกายและจิต มันจะพิจารณาเอง เรื่องของจิตนั้นน่ะมันจะพิจารณากายเอง เราวิตกว่าวิตกถามว่าอ้าวกายมันเป็นยังไง เราถามท่านนี้แหละแล้วก็หยุด เราก็นึกคำบริกรรมต่อไป ไม่ใช่ว่าจะถามให้จนตลอด นึกขึ้นมาเท่านั้นเนี่ย ถ้าหากว่า สิ่งที่ จะแสดงธรรมะที่แสดงออกมาก็พลิกขึ้นมา ให้ปรากฏให้เห็น เห็นในกายของเราส่วนใดส่วนหนึ่ง ส่วนกายของเรานั้นเป็นอย่างไร มีจุดอะไร บางทีก็มีจุด ปรากฏเห็น ร่าง เห็นกระดูกเพียงแต่เพียง เล็กน้อยเท่านั้นก็มีก็ให้รักษาเอาไว้ อย่าปล่อยทิ้ง เมื่อเวลาเข้าสมาธิเวลาไหน เราก็ต้อง ทำเหมือนเดิมนั่นแหละทำเหมือนเก่า อย่างที่เราปรากฏเห็นในกายของเราดูอยู่อย่างนั้น จนชำนิชำนาญ จนคลี่คลายออกเห็นตลอดหมดทั่วทั้งกายของเรา เมื่อเวลาเห็นอย่างนี้ก็ให้รักษาเอาไว้พิจารณาอยู่นั้น แล้วก็ ต่อไป เราต้องการอยากจะให้มัน แตกสลายออกไปก็ ตั้งสติกำหนด เพ่งให้มันแตกสลายออกไปเลย ไม่ให้มี ให้ว่างไปหมด ไม่มีอะไร ให้ยังคงเหลือแต่ อ้าวใครเป็นคนรู้คนเห็น ให้ยังเหลือ เท่านี้ สำหรับความรู้หรือความเห็นอันนี้ไม่มีใครที่จะลบล้างได้ เป็นสัจธรรมเป็นของจริงอยู่อย่างนั้น ที่เรียกกันว่า ในคำบาลีว่า นิพพานังปรมัง สุญญ์นิพพานังปรมังสุขัง อ่าพระนิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่งว่า อย่างหนึ่ง นิพพานังปรมังสุญญ์ อ้าวศูนย์ว่าทำไมยังอยู่ อะไรยังอะไรมี ศูนย์ว่าทำไมยังอยู่ มันศูนย์สิ่งที่ควรสูญ ผิดควรเสีย คือศูนย์จาก อาสวะกิเลสนั่นเอง ไม่มีปรากฏอยู่ภายใน จิตของเรามีแต่จิตอันบริสุทธิ์ล้วน อยู่ที่ใจของเราแจ้งสว่างไสวอยู่อย่างนี้ ไนั่นแหละความแจ้งความสว่างความใสอยู่ภายในจิตนั่นแหละ ได้ชื่อว่าธรรม นี้ เป็นของที่บริสุทธิ์ ให้ดูที่นั่น นี่แหละ เมื่อหาปะพวกเรา ได้ยินได้ฟังแล้วจงตั้งสติกำหนดลงไป ดูที่ใจของเราให้ประคับประคองอยู่ที่ใจของเรา ให้รู้ อย่าให้มีอาการหรือกิริยา ที่จะส่งออกข้างนอก ไม่มี อาการเข้าหรืออาการออก ให้อยู่ปกติ อยู่ในจุดเดียวเท่านั้น นี่แหละต่อไปก็ จงพากันทำความสงบ ถึงเวลา สิบห้านาทีแล้วก็ นาฬิกาตีนั้นก็ อย่ากันเนี่ย กันพักผ่อนอาต่อไป ให้ดีอย่าส่งจิตไป หากัน ส่งจิตไปหาคนโน้นคนนี้ ให้สำรวมอยู่ที่ ตัวของเรา อย่าไปดูคนอื่นดูตัวเรานั่นเอง จนถึงเวลา พอสมควรแล้วก็ กัน ก็ได้ ถ้า จับลมหายใจ เข้าออก อย่างนี้ก่อน ถ้ามัน เรามันสะดวกสบายอยู่ ก็เอาลมหายใจนั่นเอง ถ้ามีอาการขัดเคืองอยู่ก็เปลี่ยน เปลี่ยนเอา จะเอาอะไร จะเอาพุทโธ หรือจะเอาธัมโมหรือจะเอาสังโฆ ก็เปลี่ยน ได้เหมือนกันอะไรมันถูกกับจริตของเรามันสะดวกสบายก็เอา ที่นั่นเนี่ย
ก็พุทโธเนี่ยครับ แต่นี่บางครั้งจิตส่งออก
ฮะ
จิตชอบส่งออกครับ
อ๋อ อันนี้ก็ เราต้องเป็นผู้ฝึกสติของเรา สติของเราให้มัน กล้าที่สุด อย่าให้มัน พลั้งมันเผลอได้ นี่วิธีหนึ่ง แต่ส่วนมาก ก็เนื่องจาก สติของเรามันเผลอนั่นจิตมันจึงออกไป แต่ก็ไม่ไปที่ไหน ให้เราพึ่งทำความเข้าใจว่าใจของเรามันจะไปที่ไหน ใจก็อยู่กับที่มันมีแต่อาการนิกิริยา เท่านั้นเราวิ่งไปตามอาการนิกิริยาของจิตนี่ ก็เลยถือว่าจิตของเรามันออกมันไม่อยู่ แต่ความจริงแล้วมันอยู่มันอยู่กับที่นั่นแหละ เราวิ่งไปตาม อาการนิกิริยาของเขาตรงนี้ ก็เลยถือว่าจิตของเราออกไป นี่เราต้อง เปลี่ยนใหม่เอาจิตของเราไม่ได้ไปที่ไหน ก็อยู่กับที่ ก็มีแต่อาการที่ กิริยาของมันออกไปเท่านั้น ให้รู้ที่จุด ที่ว่ามัน ใครเป็นคนว่ามันออกไปนั้น ให้รู้จุดนั้นเนี่ย เอาที่ตรงนั้น นี่ อย่างนี้สะดวกดีกว่า
ทีนี้ในตัวเราเนี่ยครับ
ใช่ไหม ฮะ
ในตัวเราเนี่ยจิตมันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ
อ่า นั่นแหละ
มันตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ให้มีอยู่ ที่ตั้งแห่งสติมันมีอยู่ที่ ห้าแห่ง ที่บนขมอบ ที่แห่งหนึ่ง ที่นาสิกแห่งหนึ่งที่ปลายจมูกแห่งหนึ่ง ที่คอหอยอีกแห่งหนึ่ง ที่ นี่ปีนี่แห่งหนึ่ง แล้วก็ดูขึ้นมาอีกเพียงสองนิ้วนี่แห่งหนึ่ง นี่ฐานที่ตั้งแห่งสติ ใน จุด ที่ว่านี่ เราจะเอาจุดไหนมันจะสบายกว่า เราต้องกำหนดดู เพ่งดูกำหนดดู อ่าบนขมองดูสบาย เรา กำหนดดูไปทุก ฐานนั่นเนี่ย ถ้าที่ไหนมันสบายกว่า เราต้องเอาฐานที่นั้น
หลวงปู่ครับ
เป็นหลัก
รูป
ฝึกสติ เมื่อเวลาเรานั่งก็ดีหรือจะเดินก็ดี หรือจะยืนก็ดีในอิริยาบถนี่ จะเดินยืนเดินนั่งนอน แต่ความจริงว่า ตอนนอนนี่มัน ไม่ได้นะ มันนอนมันชอบหลับนะ ต้องฝึกในอิริยาบถยืน ถ้านั่งก็อดทนเอา มันจะดิ้น ใจของเรามันจะดิ้นไปเสียประสงค์อะไรก็ ช่างมันปล่อยวางเลยทีเดียว นี่แปลว่าการฝึกสติให้มันกล้า สู้อดสู้ทนมาปฏิบัติ จนกว่าว่าเราทรมาน จิตของเรามัน ได้แน่ เราฝึกได้ เรานั่ง ผ่าน เวทนาไป หายเจ็บหายปวด หายเหนื่อยหายหิว หายปวดหลังปวดเอว ผ่านไป นี่แปลว่าการฝึกสติให้มันกล้า ถ้าหากว่าจะไปฝึกวิธีอื่นมันไม่ได้ มันต้องกล้า รู้ว่ารู้สึกว่า กำลังของสติของเรามันกล้ารู้จักในที่นี้นะ อ่อนหรือ เข้มแข็งก็รู้จักอยู่ในจุดนี้นะ ถ้า สติของเรามันอ่อนมันก็ ฝ่าฟันเวทนาไม่ได้ ถ้าสติของเรามันกล้ามันฝ่าฟันเวทนา ผ่านพ้นไปได้เลย เวทนาก็ระงับไปหายไปเลย นั่นแสดงให้เห็นได้ว่าสติของเรามันกล้าพอ สามารถทำลายเวทนาให้ขาดจาก ใจของเราได้ นอกจากนี้ไปก็ไม่มีอะไร
หลวงปู่ครับ
อยากให้มันกล้ารู้จักมันกล้ามัน อ่อนมันก็ต้องทำอย่างนั้น
หลวงปู่ครับอยากจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับเดินจงกรมนะครับ วิธีการเดินจงกรมสำหรับผู้ปฏิบัติ
อ๋อ
เบื้องต้นนะครับ
นะ
ก็
เดินจงกรมแล้วก็กำหนดต้นทาง เราจะเอาสั้นยาวแค่ไหน แล้วแต่ความต้องการของเราถ้าเอาสั้นเกินไปมันก็เวียน เรากลับไปกลับมามันเวียนศีรษะ ต้องเอาให้พอเหมาะพอดี มากะเอาเอง เราก็ในก่อนที่จะเดินจงกรมก็ยืนต้นทาง พนมมือขึ้น แล้วก็เจริญ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พอเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจบ แล้วก็ เจริญเมตตา พอเจริญเมตตา แล้วก็ เอามือลง เอามือลงทับ มือขวาทับมือซ้าย แล้วก็ ค่อยๆทอดตาลง แล้วก็ก้าวขาขวาออกก่อน พุทโธพุทโธไป ตามจังหวะนั่น เราจะนึกแรงหรือช้าก็แล้วแต่เรา เดินให้เต็มฝีเท้าของเราเนี่ย ไม่ต้อง เดินต่อ เท้าไป เดินให้ ตามฝีเท้าของเราเคยก้าวไปนี่ ถ้าไปเดินอย่างนั้นมันมีอาการขัดเคือง เดินไปตามฝีเท้าที่เราเคยเดิน กลับไปกลับมา พุทโธไปถึง ปลายทางทางโน้น กลับมาถึงปลายทาง จนไม่ ทำจนทำให้ทำงานจนไม่ลืมมัน เห็น ในคล่องแคล่วอยู่ บางครั้งบางคนน่ะ จิตมันรวมในขณะเดินก็ได้ บางทีมันรวมในขณะเดินแผ่นดินมัน แหวกออกเลยเนี่ย ในขณะนั้นก็มี บางทีก็ ในพลั้งเผลอไปก็ได้นะ บางทีแผ่นดินมันแหวกออกอย่างนี้ไป ก็อยู่นั่น อย่างนี้ก็มีบางคนก็ มันเลยไป จะว่าหลับก็ไม่เชิง มันเลย เลยไม่ให้ ทางไปไปเดินแล้วต้นไม้นั่น บางคนเนี่ย ที่ต้นทาง บางคนก็มีสติ เดินไปถึงแล้วมันก็รู้สึกกลับไปกลับมา ถ้าของเราไม่เหนื่อย แต่ค่ายก็ว่าเราไม่กล้าไปเนี่ย แต่ค่ายก็มีคน มีหรือมีอะไรมายกเท้าของเราไป กายของเราก็เบาจิตก็เบาเนี่ย นั้นไม่ใช่ว่าจิตรวม รวมในขณะที่เดิน จงกรม นั่นมันเบา เบาหาสิ่งที่เปลี่ยน ไม่มี นี่ นี่สำหรับเดินจงกรมมันเป็นอย่างนี้มันรู้ว่ามันอยู่อย่างนี้ กลับไปกลับมา เพิ่มอยู่อย่างนี้
อย่างพูดถึงถ้าเราไปนั่ง ทำสมาธิในป่าช้ามันจะเป็นที่ที่ น้ำที่จะไม่เยอะ กว่า ทั่วไป
แล้วแต่ แล้วแต่จริตของคน บางคนก็ไปที่ป่าช้าเรากลัว มันระมัดระวังมีเรามีสติกลัว มันคอยระมัดระวังจิตมันรวม ประมาท เพราะในขณะนั้นเราไม่มีที่พึ่งแล้ว เราเอาพุทโธเป็นที่พึ่ง นี่ เอาพุทโธเป็นที่พึ่งไม่เอาอะไรเปลี่ยนเป็นที่พึ่ง จิตของเราก็รวมได้ อย่างนั้นก็มีบางคนก็ไม่ไม่รวมมีแต่กลัวอย่างเดียวนั่น จนไม่ขวัญหนีดีกว่า อย่างนั้นก็มี แต่อย่าไปพึ่งทำให้กลัวถึงขนาดนั้น เราต้อง ยับยั้งจิตใจของเราเอาไว้ ไม่ต้องให้มันกลัวถึงขนาดนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะทำให้เสีย ทำให้เสียสมาธิก็ได้ ถ้าหากว่าเราอดกลั้นเราเอาไม่มีอะไรละ อยู่ในป่าช้าเนี่ยก็ เราจะสมมติขึ้นมามันสมมติขึ้นทางใจ เอาเดี๋ยวกับมีผีเกิดขึ้นมาทำอาการอย่างนี้ทำอาการอย่างนี้อันนี้เรามันหลอกเราเอง ที่มันแสดงขึ้นมาทางใจนี้ มันหลอกเราใจของเราหลอกเราเอง ก็เลยเป็นเหตุให้กลัวทีนี้ เราให้รู้เท่าทัน เอาเรื่องของจิตที่มันเป็นมันคิดขึ้นมานี่นะเป็นเรื่องที่หลอกลวงเราต่างหาก เราจะไปเชื่อมันไม่ได้ เราต้องฝ่าฟันในอย่างนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ไม่มีผีทั้งนั้นเนี่ย ผีมันก็คนเรานี่แหละ ถ้าคนเรานี่แหละมันตายแล้วก็เอาไปฝัง หรือไม่ฝังมันก็ เอาทิ้งไว้มันก็ยังเหลือแต่ร่างคนกระดูกมันจะมาทำอะไรเราได้ ไม่มีหรอก
แต่จิตสำนึกของคนทั่วไปก็ เชื่อว่ามีแบบนี้
อืมมันเป็นอย่างนี้ มันกลัว แต่ความจริงนะมันเราหลอกเราเองนี่ เราทำให้เรากลัวเอง
ถูกครับข้ามเวทนาได้เนี่ยสติจะเกิดเหรอครับหรือยังไงครับอันนี้ความหลวงปู่แล้ว
อ๋อ สติมันกล้า ถ้าเวทนาสติมันกล้ามันมีกำลัง
เขาทำให้สติแข็งเหรอครับ
ทำให้สติแข็งแรงขึ้น
ไม่ใช่สติเกิดขึ้นอะไรนะครับ
อืม
หรือยังไง
อืม จะเรียกว่าเกิดก็ได้จะเรียกว่ามีกำลังก็ได้ เกิดมีกำลังขึ้นมาอืม
แล้วต้องใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงหลวงปู่นั่งปฏิบัติแล้วเนี่ย
อ๋อ
เวทนา
ก็ ส่วนนี้ก็แล้วแต่คน เราแล้วแต่จริตคน แต่ละคน จะเอาคนอื่นมาเทียบไม่ได้นะ คนอื่นบางคนมันอดทนนะ นั่งตลอดวันก็มีนะ นี่เป็นอย่างนี้ บางคนนั่งเพียงชั่วโมงเดียวเท่านั้นดิ้นจะจิตจะใจออกไปเลย นี่เป็นอย่างนี้ ทำไมเขาอยู่ได้ เขาอยู่ได้ตลอดวันหรือเป็นชั่วโมงทำไมเขาอยู่ได้ ก็เพราะอาศัยขันติความอดทน นี่อย่าง นี้อีกในหนึ่งจิตของเขาไม่ยึดมั่นถือมั่นในอะไร มันปล่อยวางมัน สบายไปหมด เวทนา ที่มันเกิดขึ้นเขาก็พยายามปล่อยวางหรือดับที่